ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ เช่นเคยแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการรุ่งร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับก็จะเป็นการคัดหุ้นมาให้เพื่อนๆนะครับ เด็ดๆทรงดีๆ พื้นฐานพอมี นะครับแต่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่สามารถเทรดได้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับวันนี้ตลาดเซ็ตนะครับเรียกว่าโดนสงครามนะครับในส่วนของยูเครนกับรัสเซียเนี่ยยิงกระทบมาถึงนะครับในตลาดหุ้นไทยเลยนะครับดังนั้นมาอยากให้เพื่อนๆนะครับติดตามอย่างใกล้ชิดนะ ติดตามอย่างใกล้ชิดหน่อยว่า การที่ปัจจัยภายนอกนะครับก็ยังส่งผลขนาดนี้นะครับแล้วปัจจัยภายในมีอะไรบ้างก็จะเป็นในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อถูกไหมครับขึ้นมาหลักหมื่นเนี่ยเรียกว่า 3-4 วันติดแล้วนะแต่ว่ามองว่า ข่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกมากมายนักเนาะไม่เหมือนกับตอนก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าการที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับมันอาจจะมี อะไรเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้นะครับดังนั้น การที่เราเทรดหุ้นนะครับแล้วก็ อาจจะ ช่วงนี้ run trend นะอาจจะเล่นยากนิดนึงในการ run trend เพราะว่าราคาปรับตัวลงค่อนข้างที่จะเยอะวันนี้เห็นเลยชัดเลยนะครับลงมา 10% 8% ทำให้ตลาดเซ็ตเนี่ยร่วงลงมา30กว่าจุดเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ตัวที่เราทำการบ้านกันไว้ มีตัวไหนที่มันยังพอที่จะรอดให้เราจะทำการบ้านกันต่อนะครับโอเค ก่อนเริ่มเช่นเคยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ ถ้ากดเรียบร้อยไปลุยพร้อมๆกันเลยครับโอเควันนี้ตลาดเซ็ตนะลงมาถึง 1,662 นะครับเป็นจุดที่เราตั้งไว้เลยนะครับว่าอย่านะครับตรง 1,659 เนาะแล้วเขาก็ยืน ขึ้นไปแต่ถามว่า แบบนี้ น่ากังวลไหมนะครับมองเลยว่าน่ากังวลนะครับเหตุผลส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าการปรับตัวที่ลงแรงแบบนี้ นะครับมามองแค่ว่ามันไม่จบ กลัวแค่ว่ามันไม่จบเนาะเพราะว่าตัวสงครามเนี่ยเหมือนเพิ่งเริ่มนะครับในส่วนของ ประธานาธิบดีของ รัสเซียใช่ไหมคุณปูตินเนี่ยก็เพิ่งประกาศเนาะ ว่าแบบโอ้โห มีการยิงถล่มในสนามบินของยูเครนอีก <laughs> ยิ่งทำให้แบบ คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็แค่ ถือเงินสดในมุมของมานะก็จะถือเงินสดไว้นะครับหุ้นมันจะย่อจะขึ้นปล่อยไปก่อนนะครับถือเงินสดรอให้สถานการณ์ เรามองและให้เราคาดการณ์ไว้เนาะว่าสักสัปดาห์หน้าเนี่ยสถานการณ์น่าจะดีขึ้น ถ้าคิดได้อย่างนี้นะ เราก็เตรียมตัวเลยนะครับเริ่มวางแผนแบบจริงจังเริ่มกระจาย ความเสี่ยงในการไปหา sector ที่มันดูแบบ safe safe นิดนึงนะครับถ้าช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดถูกไหมสิ่งที่จะได้อานิสงส์เพื่อนๆรู้ไหมคืออะไร ก็น่าจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลถูกไหมครับกลุ่มที่ ได้ในสงอีกอันนึง ก็น่าจะเป็น ICT ถูกไหมคน work from home บริษัทเริ่มประกาศกลับมา work from home อีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับ ดังนั้นแนวรับ ต่อมานะครับก็จะอยู่ที่ 1,633 นะครับในโซนนี้เนาะ ดังนั้นห้ามหลุดแล้วนะ ถ้าหลุดเนี่ยคือ มาร์คมองว่า ช่วงนี้ถ้ามันย่อนะครับ ตัวไหนที่มันหลุด stop loss เราไปนะครับ ก็ให้ลองวางดูว่าเรารับความเสี่ยงได้ไหมนะครับ ถ้าเรารู้สึกเราไม่สบายใจนะครับ ก็ cut ออกไปเนาะแล้วเราก็มาวางแผนเล่นกันใหม่นะครับ ตลาดเซ็ตวันนี้ลบไปที่ 33 จุด นะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายวันนี้แรงอยู่แล้วถูกไหมเพราะมันมีแรงขายนะครับ สถาบันเมื่อวานบวกหลักร้อย วันนี้ลบหลักพันเช่นเดิม เนาะบลจก็เหมือนกันนะ โอ้โหโบรกเกอร์นะครับก็ซื้อหลักร้อยนะครับ <laughs> ขายหลักร้อยเหมือนกัน ต่างประเทศวันนี้ลบนะครับ นี่ไฮไลท์อยู่ที่ในประเทศนะครับ พยายามดันแล้วเนาะ เขาเรียกว่าเมาเนี่ยถัวจนไม่รู้จะถัวยังไงแล้วอ่ะก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ทีนี้กลุ่มที่มาร์กบอกเนาะวันนี้ food ติดลบอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ดังนั้นช่วงนี้นะครับก็อาจจะต้องเตรียมในกลุ่มของโรงพยาบาลเนาะเนี่ยมาหากลุ่ม healthcare เห็นไหมวันนี้ healthcare ก็บวกนะครับ อีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็น ICT นะครับในกลุ่มนี้มาร์คมองว่าเอ๊ะสองกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่เวลา มีข่าวพวกแบบเนี้ยหรือว่ามี การล็อกดาวน์เนี่ยมันจะได้อานิสงส์แล้วมันจะบวกเนาะดังนั้นอาจจะถึงรอบของเขาแล้วหรือเปล่า ก็ลองไปทำการบ้านกันดูนะครับ โอเค ทีนี้มาดูหุ้นที่ติดสแกนเมื่อวานหน่อยนะครับ ตัวแรกนะก็จะเป็นตัว AMC นะ ตัวนี้ก็ลงมายืนที่แนวรับเลยนะครับ 5.9 เนาะ ถือว่า ยังโอเคนะ ยังถือว่าโอเคแบบทรงนี้นะครับ ดังนั้นแนวรับตรงโซนนี้เลยครับ 5.9 stop loss 5.6 ส่วนแนวต้าน 6.75 เหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมา AP อ่ะ AP ตัวนี้ มันเป็นม้ามองว่ามันใกล้จะหมดรอบแล้ว เพราะว่ามันขึ้นมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันขึ้นมาไกลแล้วนะครับสำหรับตัว AP เนาะแล้วก็พักขึ้นพักขึ้นพักขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นตัวนี้ก็ขออนุญาตผ่านก่อนนะครับสำหรับตัว AP เนาะ เดี๋ยวรอถ้าแนวรับที่มาสนใจนะมาจะมาสนใจที่ประมาณ 9.4 นะครับสำหรับตัว AP ตัวต่อมาครับ ASW นะครับ ตัวนี้เพิ่งบอกว่าน่าสนใจเมื่อวาน เพราะว่าเป็น sideway ถูกไหมแต่ ความน่าสนใจของมันเนี่ยถ้ามันยังไม่ย่อลงมาใกล้กรอบเนี่ยก็อาจจะยังไม่สนใจเนาะดังนั้นแนวรับอยู่โซนนี้แหละ 8.10 ครับ stop loss 7.9 ส่วนแนวต้าน 8.55 นะ โอเค ไปต่อนะครับตัว FORTH นะครับตัวนี้ก็ย่อได้ดีนะมามองว่ามุมนี้ย่อได้ดีมาก แนวรับ 22.5 เนี่ยมันเกือบจะถึงด้วยนะครับส่วน stop loss มองไว้ที่ 21.6 นะครับส่วนแนวต้าน 25.6 ตัวนี้ PE อาจจะสูงไปนิดนึงเนาะสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยชอบหุ้นที่ PE สูงกับ PBV สูงนะครับ ดังนั้นตัวนี้อาจจะผ่านไป ผ่านไปเนาะแต่ถ้าใครที่อยากลองเล่นนะครับในส่วนของตัว FORTH เนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้นะทรงกราฟยังไม่ได้เสียนะครับตัวต่อมา INOX นะครับ INOX ก็ย่อลงมาแล้วแนวรับ 1.26 เนาะ stop loss 1.23 ส่วนแนวต้าน 1.37 นะครับ ยังให้ความน่าสนใจนะTK เนี่ยน่าสนใจตัวนี้น่าสนใจเลยนะครับแนวรับ 10.9 เนาะ stop loss 10.6 จริงๆ stop loss อ่ะเลื่อนลงมาตรงนี้เลยเพื่อนๆถ้ามันย่อแบบนี้นะ ทรงเนี้ย เลื่อนลงมาที่ 10.1 นะครับส่วนแนวต้าน 12 บาทตัวนี้ก็ มามองว่ายังมีโอกาสนะยังมีโอกาสเพราะว่ามันใกล้ปันผลก็อาจจะขายก่อนปันผลก็ยังทำได้นะครับ ตัวต่อมาครับนี่แหละตัวนี้น่าสนใจตรงที่งบการเงินตัวไทยลัมเบิลเนาะงบการเงินเนี่ยบวกขึ้นมาเป็น หลัก 1,000% นะครับแต่ว่าใน 1,000% เนี่ยมายังไม่ได้ไปดูนะว่ามันเกิดจากรายได้พิเศษหรือเปล่า ถ้ามันเกิดจาก เฉพาะรายได้ของการขาย ของเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจแต่มาคิดว่ามาแบบนี้ทีไรนะมีรายได้แทรกตลอดเนาะดังนั้นต้องไปดูนะว่าเกิดจากอะไรนะครับในส่วนของงบการเงิน เข้ามายังน่ายังไม่เข้านะเพิ่งประกาศวันนี้ นะครับดังนั้นแนวรับอยู่ตรงนี้แหละ 2.68 เนาะส่วนแนวต้านโซน3บาทเนี่ยเห็นไหมมาวันถึงปุ๊บมันย่อเลย นะครับดังนั้นเอาตรงนี้แหละนะครับเป็นแนวต้านเนาะ ตัวต่อมาครับ VNG นะครับตัว VNG เนี่ยแนวรับบอกไปแล้วว่า 7.9 ถูกไหม Stop loss 7.6 ส่วนแนวต้าน 8.7 นะครับในทรงนี้ ยังเป็นขาลงเนาะมาก็เลยยังไม่ให้ติดมา ตัวต่อมาครับ SITHAI ตัวนี้แนวรับนะครับให้ไว้ที่ 1.3 แต่ถ้าแบบนี้ มาจะไม่เล่นแล้วนะครับก็แค่ เอาออกไป <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอก ถ้า หุ้นที่เป็น sideway นะครับอาจจะมารอเล่นแบบโซนต่ำๆเลยเนี่ย 1.24 ตรงเนี้ย นะครับเป็นแนวที่แบบเราจะรอรับนะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าทรงของตัวนี้จะเป็นยังไง นะครับ ตัวต่อมา PRM ตัวนี้ถือว่าย่อได้ดีนะเรียกว่าย่อได้ดีนะครับแนวรับอยู่โซนนี้แหละ นะครับ 6.5 หรือ6 บาทหรือ 6.05 เนาะส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 7.1 นะส่วน stop loss 5.7 ตัวนี้น่าสนใจนะครับย่อมาแบบนี้ถือว่าย่อได้ดีอ่ะ ใกล้โลด้วยเราก็ความเสี่ยงเราก็ต่ำนะครับโอเคทีนี้ไปดูหุ้นที่ติดวันนี้ครับตัวแรกก็ AGE กลับมาอีกแล้วเหรอนะครับ AGE แนวรับอยู่ที่4 บาทอันนี้ให้ไว้อยู่แล้วเนาะ stop loss ก็อยู่ในโซนนี้เลยนะครับมาร์คเอา ตัว gap ตัวเนี้ย ตัวที่เปิด gap ขึ้นไปแบบเนี้ยมาร์คเอาตัวนี้แหละเป็น stop loss เนาะวางแผนง่ายดีนะครับสำหรับหุ้นแบบนี้ แนวรับก็บอกไปแล้ว4 บาท stop loss 3.7 แนวต้าน 4.2 ถ้ามองตรงนี้ในการคำนวณเนี่ยอาจจะ ต้องมารับในโซนนี้นะถึงจะคุ้มแต่ถ้าไปรับในโซนบนแบบเนี้ยมามองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับแต่สำหรับตัวนี้ยังถือว่าน่าสนใจ เนาะ เนี่ยการไปยืนในกรอบบนเนี่ย ถือว่าน่าสนใจเลย ตัวต่อมาครับ AMANAH นะครับAMANAH ก็บอกไปแล้วเนาะว่า จริงหรือหลอกจริงหรือหลอกนะครับแต่ขึ้น 3 วันแบบนี้นะอาจจะไม่หลอกแหละ <laughs> แต่ว่าจะปันผลแล้วนะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าไปรับเท่าไหร่เนาะเพราะว่า มันไกลเกินเนาะดังนั้นแนวรับมารับโซนนี้ดีกว่า ลงมาต่ำกว่าเดิมอีกนะครับ 4.9 นะครับส่วน stop loss ก็ 4.7 เนาะส่วนแนวต้าน 5.7 นะครับ ตัวต่อมา CPI นะครับหรือว่าตัว น้ำมันปาล์มของเรา นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแนวรับ แต่ก่อนให้ไว้ที่ทรงนี้นะครับแล้วก็หลุด stop loss ไปแล้ว ดังนั้นอ่ะเรามาเล่นในทรงนี้แทนเนาะ อาจจะทำให้เราวางแผนง่ายเพราะว่าคลื่นมันชัดมากกว่ารอบที่ผ่านมานะครับดังนั้นแนวรับ 4.6 ครับเอ้ย 3.46 stop loss 3.2 ส่วนแนวต้าน 3.92 ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นพลังงานทางเลือกนอกจากในส่วนของ ตัวน้ำมันนะครับที่ขึ้นราคาปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่ว่าน้ำมันปาล์มตอนนี้เขาเอามาทำแค่ตัวดีเซลนะครับดังนั้นก็ลองดูนะครับในส่วนของตัวนี้ งบ Q4 ยังไม่มาโอเคตัวต่อมา SEAOIL นะครับโอ้โหจำว้าวเว้ย SEAOIL นะครับแนวรับ 3.1 Stop Loss 2.84 ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ 3.4 นะตัวนี้นะครับก็เป็นตัวทำเกี่ยวกับน้ำมันเหมือนกัน <laughs> เนาะช่วงนี้แต่ว่าเป็นน้ำมันทางน้ำนะตัวนี้เป็นสถานีทางน้ำ นะครับดังนั้นก็ลองดูในส่วนตรงนี้เนาะเพราะว่าสัญญาณ การกลับตัวทุกอย่างเนี่ยดูสิทั้ง MACD ทั้ง RSI เนี่ยมาแบบหมดครบจบนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะลองดูตัวต่อมาครับตัว STARK นะครับ หรือเขาเรียกว่า Iron Man นะตัวนี้ STARK เนี่ยตอนเนี้ย ทรงเนี้ยเป็นขาลงนะครับแต่ว่าเป็นขาลงที่มาชน Double Bottom แล้วนะครับ2รอบดังนั้นเด้งขึ้นเปิด away gap แบบนี้นะครับมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะเด้งไปต่อแล้วก็เป็นต้นเทรนนะครับดังนั้นแนวรับ มาว่าตัวนี้น่าสนใจสำหรับ STARK แนวรับอยู่ที่ ตรงโซนนี้ นะครับ 4.38 นะครับส่วน stop loss ก็ 4.22 เนาะส่วนแนวต้าน 5 บาท นะครับแต่ว่าใช้เวลานะ เพราะว่ากว่าจะผ่านในโซน 4.6 ได้เนี่ยต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยสำหรับ STARK นะครับ โอเค ตัวต่อมาก็บอกแล้วนะครับตัว Thai Rubber เนาะตัวยางเนาะแนวรับ 2.68 stop loss 2.5 แนวต้าน 2.9 นะครับ ตัวต่อมามากลุ่มโรงพยาบาลสักที นะครับตัวแรกเนาะ ก็จะเป็นตัวจุฬานะครับ เนี่ยเคยก่อนหน้านี้เคยทำการบ้านแล้วนะครับ ตัวจุฬาเนี่ยแนวรับอยู่ที่ 3.36 นะครับ stop loss 3.30 ส่วนแนวต้าน 3.78 นะสำหรับตัวจุฬา จริงๆตัว โรงพยาบาลเนี่ยขึ้นวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูครับในส่วนของตัวโรงพยาบาลนะBH DBMS พูดผิดนะครับ DBMS นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ EKH ถูกไหม วิภาพวกนี้ก็ขยับแต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะ เนาะเพราะว่าคนมันกำลังมองอยู่เพราะเวลาตลาดร่วงมันก็ไม่ค่อยมีกลุ่มไหนสวนขึ้นไปประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคนะครับลองมองดูได้นะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมา FORTH นะครับ บอกไปแล้วเนาะว่า ถ้าใครที่ไม่ชอบ PE สูง PBV สูงผ่านได้เลยสำหรับตัวนี้ แต่ในความน่าสนใจของมันคือมันเพิ่ง all time high นะครับมันก็เลยน่าสนใจนั่นแหละแนวรับ 22.5 ครับ stop loss 21.6 ส่วนแนวต้าน 25.6 นะครับ ตัวต่อมา HFT นะครับหุ้นที่เราเคยทำการบ้านกับมันไว้เนาะ ดังนั้นตอนนี้ก็ แนวมันลงมาที่แนวรับนั่นแหละ8บาทนะครับ stop loss 7.75 เนาะส่วนแนวต้าน 8.65 หรือว่า 8.85 นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะเพราะว่า PE กับ PBV ก็ยังไม่ได้สูง นะครับสำหรับตัว HFT เนาะแต่ตอนนี้มันเป็น sideway อ่ะดังนั้นก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเราชอบ เล่นการถือหรือเปล่า นะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว ILINK ILINK เอาอีกแล้วเหรอ นะครับเนี่ยอันนี้คือกรอบที่มาร์คตีไว้นะตีไว้ก่อนที่เขาจะเป็นด้วย ดังนั้นช่วงนี้มันเริ่มทำตัวเหมือนมันจะเบรกกรอบสุดท้ายมันก็ย่อนะครับแนวรับมาให้ไว้ที่ตรงนี้แหละ 8.10 เนาะ stop loss 7.55 แนวต้านมองไว้ที่ 9.10 นะครับสำหรับตัว ILINK นะ ก็ยังถือว่าน่าสนใจเนาะถ้า โควิดนะครับมีการระบาดขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยไอ้พวกสายลงสายแลนเนี่ยมันก็น่าจะมีการ ได้รับผลที่ดีเนาะส่วนหนึ่งนะแต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาขายให้กับพวกบริษัทที่เป็น B2B อะนะรายย่อยเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันของเรานั่นเองเนาะหวังว่าเพื่อนๆนะครับก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะมาร์กก็จะติดตามเนาะ ส่วนหนึ่งนะครับถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมาร์กก็จะไปคอมเมนต์นะให้สังเกตดีๆช่วงนี้มาร์กจะไปคอมเมนต์ในส่วนของใต้คลิปนะครับว่ามันมีแรงขายขึ้นแล้วนะมันมีแรงซื้อแล้วนะถ้ามันมีแรงซื้อเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรีบถ้าเห็นคอมเมนต์นะครับก็อาจจะต้องไปทำการบ้าน แบบเร็วๆอาจจะต้องแบบเตรียม day trade นะเพราะว่าตรงนี้นะครับมันก็จะมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกเข้ามาเนาะว่าแรงขายกับแรงซื้อเนี่ยมันมายังไงบ้างถ้าแรงขายเนี่ยนั่งทับมือเลยครับเพื่อนๆอย่าไปแบบ ตื่นตระหนกหรืออะไรตามตลาดเขาเนาะแต่เราก็ต้องไม่ประมาทเพราะว่าการที่ตลาดมันย่อเยอะๆเนี่ยมันทำให้ เวลาเราโดนช่วงช่องว่างของตัวหุ้น นะครับติดลบถึงสัก 15% ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่กว่าจะดันกับตัวเองกลับขึ้นไปถึง 15% นะครับ 15% เนี่ยเท่าทุนเรานะเท่ากับว่ามันแค่คุ้มทุนของเราแต่เรายังไม่ได้กำไรต้องรอมันกลับขึ้นไปถึงจะได้กำไรดังนั้นต้องวางแผนอย่างระมัดระวังและก็รอบคอบนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ ใครที่ มีความคิดเห็นยังไงเนาะก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะพูดคุยกันได้เนาะมาก็จะพยายามตอบนะครับทุกคอมเมนต์เนาะสามารถสอบถามได้หมดเลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ